สวัสดีค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง nsp channel นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิอาบน้ำลูกหมาจ้ะพี่น้องค่ะ อาบน้ำลูกหมานะคะ สิเป็นจังใดเนาะบาดที่นี่จุ่มเลย โอ้ยใหญ่กว่ากะละมังพี่น้อง
โอ้มันเลี่ยมันเลี่ยแม่
ใหญ่กว่ากะละมัง ตายซื่อๆ
ยังเอาไป
เล่นบาดเบิด ต้องเอากะละมังใหญ่ๆมาได้นี่เนาะ ไหวบ่ไหว
เปล่าสิเด้อมือ
น้องพี่กุลมีคนมาอาบช่วย เพิ่นเจ้าของเพิ่นมาอาบให้พี่น้องคะซุมือก็อาบให้เพิ่น มื้อนี้
เพิ่นมาอาบเอง
เพิ่นมาอาบเองจ้ะพี่น้องคะ นี่สิ เขามีแห้งสิ เขามักเก่าตัว หมา ล้างก้นดีๆนะลูก ไผสิแล้วก้อนกันแม่นบ่ <laughs>
กูเคยอาบแล้วแล้วก่อน
พี่กุลทอง พี่กุลทอง
สองสลึง
ย่องดีๆย่องดีๆมันสระผมในร้านสระผมแม่นบ่ลูก
ไป
โอ้ยล้างแบบนี้ดีตัวนี้ ตัวดำเหมือนกะปิเลย
อืมอย่าเฝ้าซิดอีพ่อ เฝ้าซิดอย่าเฝ้าซิด
อาบน้ำให้อาทิตย์ละครั้งเด้อพี่น้อง มาบ่ได้อาบน้ำซุมื้อเด้อจ้ะ อย่าเฝ้าสั่นลูกอย่าเฝ้าสั่นอาบแล้วจังสั่น อาบแล้วจังจังสั่นสน แม่นบ่โอ๊ยตายแล้วหลุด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  สระอุดหลุดมือ แล้วแม่ก็สิฉีดยาแก้หมัดให้นะลูก
บ่อย่าพาไป
แม่สิฉีดยาแก้หมัดให้ได้บาทที่นี่ หมาน้อยหนึ่งตัวสองตัว
อย่าเฝ้าสั่น
อย่าเฝ้าสั่นอย่าเฝ้าสั่น เขาชอบอาบน้ำตัวพี่กุล พี่กุลทอง พี่กุลทองน้องพี่กุลทองน้ำดำเบิดเลยน้ำแชมพู
อย่าฟ้าวไป ทันได้แล้ว
น้ำแชมพูดำหมดเลยนะลูก ไม่เป็นไรหมาม่ารักเหมือนเดิม ใช่ไหม อึบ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 
อย่าฟ้าวไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสั่น ล้างปีก่อน ล้างปีหนูก่อน อึบ เสร็จเรียบร้อยนะคะน้องพี่กุล น้องพี่กุลเสร็จแล้วค่ะ
เอาบ่ได้นี่
จะพาเอาออกอาบแล้วก็แล้วค่อยออกก็ได้ดอกไม่เป็น
อืมอย่าเฝ้าสั่นนี่แม่
อาบน้ำเป็นโรงงาน <laughs> ตัวละสิบบาทนะคะ
คือบ่เปียกไข่มาแหม
ไปยัง
มีมาเรียนเอาไว้แล้วลืม
เอามาให้ใส่ปุ๋ยหมัก เรียบร้อยหนูพี่กุลเสร็จสับนะคะ หนูพี่กุลเสร็จสับแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งจังเลย เก่งจังเลยไม่หงุดหงิดไม่ดิ้นรนทุรนทุรายบ่ลูก อึบ อึบ ผ้าขนหนูของเขากะซักแล้วเรียบร้อยกะได้มาเซ็ตตัวเขาหอมๆจ้ะพี่น้อง เสร็จสับ ลูกน้อยเสร็จสับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องหอมแก้มดอกลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องหอมแก้มดอกค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ห้ามหอมแก้มแม่เด้ ห้ามหอมแก้มแม่ ว่าให้หอมแก้มแม่ก็ อือ คือรวดเร็วทันใจ คือรวดเร็วทันใจวะ
อย่าคิดอย่าเพิ่งคิด
คือรวดเร็วแท้ฝนสิตกได้นี่เนาะมื้อแลงสิได้ทำงานบ่นี่ เป็นทรงหย่อยๆแน่เลยเด้นี่เนาะ
ให้มันให้มันจับขาแม่น่ะมันจังค่อยไปคิด
อืม อย่าเฝ้าเสียด
แห้งเมื่อวานนี้ผ้าขนหนูอ่ะน้องหนูน่ะ แม่ซักให้หอมๆเลย เช็ดหูให้ด้วยข้างในหูก็ต้องเช็ดด้วยใช่ไหมลูก เช็ดหูให้หนูด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว อย่าเฝ้าไป ไม่
นี่ ตัวหอมเลย แล้วแม่จะฉีดยาแก้หมัดไม่เห็บให้นะลูกนะ
ไปแล้ว
ห่วย
เอาเนี่ย
โอ้เฮ็ดจังสันคุณน้องแม่
เอามันโดดไปเนาะ แต่ละ
โอ้ยแม่เฮ็ดจังสัน มันก็เปียกเบิดทันแล้ว
มันแล้วไปนี่
พูดเอาก็ตั้งกล้องเอาพูดอ่ะ
บ่ทันแล้วระวังฝนร่วงเด้อถ้าถ้าเอาน้ำยาออกบ่เบิดอะ
มันก็ได้แล้วอยู่เนาะ
แหลกเลย
อาบน้ำครั้งแรกกะสร้างปัญหาแล้วแหม่เจ้าของหมาเพิ่นแหม่ อันพี่นี่อาบให้ซูเทียก็ยังบ่มีปัญหาบ่ได้แล่นหนีจักเทื่อ แม่จ้า ลูกน้อยกลอยใจตัวนี้ <laughs> แม่เปียกหมดเลย
แม่น่ะอย่าอาบน้ำมันไหล
หนูหนักสิบกิโลแล้วนะนี่
พอแล้วพอแล้วไปกัน
จะได้ไปทำหมันแล้วนะนี่จะบอกให้นะใครจะไปทำหมันถ้าไม่ไปก็จะไปคนเดียวนั่น ไปไปทำอยู่หม่องใสคุณน้อง
เฮ็ดอยู่สองพี่น้องนั่นล่ะ
สองพี่น้องหรือแม่นหม่องอื่น
สองพี่น้องนี่ล่ะ
คือว่าแพงแท้ ของอ่อนคู่แน่นคือว่าบ่แพง
ของผู้แน่นก็ถือ
ละผ้าอุ้ยน้องยังเอาผ้ามาให้แม่ด้วยน้อง
เอาคุณน้องเอานี่เอานี่ไปเอาโฮมให้มันเลย
เออนั่นล่ะเอาผ้าให้
โฮมให้มันซะก่อนบัดสิแห้งจึงเอาผืนน้อย
<laughs> บ่เห็นฝ้าเห็นหมอกแล้วนี่
อืม มันแห้ง
ทุกวันเสาร์อาบน้ำให้หมาปะล่ะ
อือฮึ
เอาปะ ทุกวันเสาร์ปะ
ก็แล้วแต่มีเวลา
นั่น ก็ต้องมีตัวหมาเจ้าของ
ก็ตายส่งเปียก
ขาวสะอาดสดใสเลยเอาคุณน้องกลับมานั่งอยู่พี่ให้มันถือ
แน่น้องเอาผ้าพื้นนั้นไม่แม่ไหมน้อง พื้นหนึ่งอีกอ่ะ
คือนั่นมันเป็นหยัง
นั่นน่ะผ้าที่นั่น
มันเปียก นอนลงดูลูกนอนลงเอาคนละตัวเลยมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะป้าไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบ
เก่งขนาดซุกเขาออกก็เป็นได้หมาก็เลย บ่อยากได้ก็ซุกเขาออกอยู่ไวๆเด้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนแม่เบิ่งให้นี่
มาหนีก่อนมาหนีก่อน
อ่า โอ้ยมันแห้งก่อน โนโน เอาปลอกคอมันออกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บืนนี้เป็นเป็นได้พี่น้องค่ะ สุกเข้านี้ก็เป็นได้หมาก็เลยนะจ๊ะ สุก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 ปานเด็กน้อย มื้อนี้เขาจะถูกเข็มตอกก้นนะนี่ เขาจะฉีดยากันกันเห็บค่ะวันนี้แน่
หยังมันก็ดังกึกกึกหักแท้
แม่น อย่าไปหดหน้ามัน หดตั้งแต่คอมันลงไปยามอาบน้ำ อาบแต่คอมัน
เอาอย่างนี้คุณน้องโอ้ยเห็บพูดอะ โอ้ยตายตายตาย
ป๊าด
เนี่ยตัวหนึ่งนี่ มันตัวหนึ่ง
ต้องเฮ็ดฉีดให้กะกินนำ
เฮ็ดเลยบ่
อืม
ตายบ่
ตัวนี้บ่มี ตัวนี้ไม่มีนะคะ ตัวนี้ไม่มีนี่นี่ ตัวนี้มันแลนอย่างเดียวพี่น้องมันแลนหมุนโตตลอดเวลาเห็บขึ้นบ่ได้
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไป
เข้าดังมันดีดี ดูเลย น้ำเข้าดังมัน
น้ำเขาดังสุนัขพี่น้องค่ะเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเจ้าของเพิ่นเอง มันสิเห็นเลยคุณน้อง คันมีเห็บมันสิเห็นเลย เอาเซตให้มันออกเซตให้มันออกเซตให้มันออกซะก่อน เซตให้น้ำมันออกซะก่อนยังค่อยหา หาออกดีๆแล้วก็ทำความสะอาดถึงตัว พี่ตัวหนึ่งคุณน้องโอ้ยคุณน้องบอกออกบ่เบิดได้นี่นั่นมันมีสองตัวได้นี่ถ้าเห็นตัวหนึ่งต้องมีสอง
หาตัวนี้ล่ะ หาตัวนี้ล่ะ หาตัวนี้ล่ะมันบ่เห็น บ่
อืม ถ้าตัวใหญ่มีตัวน้อยก็ต้องมีเพราะมันเป็นตัวผู้กับตัวแม่
โอ้สร้างผมหน่อย
มันเป็นตัวผู้กับตัวแม่ตัว
อยู่นำกัน
อืม
นั่งลงบัดนี้นั่งลง นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง ดึงเอาออกให้เด้อ
หืม
อืมออกแล้ว มีอีกไหม มันมีอีกไหม
มันสิเป็นขึกหมึกอยู่ตัว
ลูก เว้าไว้บ่นี่เว้าได้คลิปไว้บ่นี่
เว้าเป็นหยัง
เว้าเรื่องผู้อื่น
บ่ล่ะเนาะจะไปเว้าในเรื่องผู้อื่น บ่มีเรื่องผู้อื่น
บ่สิเว้าให้ฟัง
บ่บ่ให้เว้า
ปิดได้ไปคลิป
บ่ล่ะเนาะ บ่ให้เว้าเรื่องให้ทำลายคน
บ่ได้ทำลาย
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนเซ็ต
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เซ็ตหูให้เขาว่าหู หูเขามีขี้หูก็เซ็ตให้ได้จ้า อยากเป็นคุณหนูไหมลูก ถ้าอยากเป็นคุณหนูนั่งอยู่ดูดี เป็นคุณหนูไหม เป็นใช่ไหมนั่งอยู่ดี นั่งอยู่ดี
มันอยากเป็นมันอยากเป็นอยู่
โอ้โอ้ no no ลูก
มันอยากเป็นมันดับแล้วว่ามันอยากเป็น
อยากเป็นคุณหนูต้องนั่งอยู่ดีๆนะลูก มันจะได้สะอาดไง คนจะได้หอม ใช่ไหม คนจะได้หอมหนูไงมาม่าหอมหนูไง ใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อย่าดิ้น
เอามันต้องคือว่าจั่งซี้ว่า อั่น ให้ใช้ สี่จี กับ ห้าจี ก่อน บ่ให้ใช้ Wi-Fi ว่าซั้นเดะ
มันวางซั่น
เออ กรุงไทยน่ะ แม่ต้องไปสมัคร อั่น สมัครเน็ต
ไปสมัครที่ที่อุดรเลยบอก
บ่สมัครอยู่นี่ก็ได้
อ๋อ เขาให้สมัครตัวเองเลยเด้ สมัครชั่วคราวแม่นางน้อง
แม่น
เพราะว่าเขาบ่ให้ใช้อันนี้ เพราะว่าเขาสิมีการ
ไปเอา
สมัครเถอะแม่
อันล้วงข้อมูล
ข้อมูลเรา
สมัครไหมสมัครเลย
สมัครสิบห้านาทีนี่แต่แต่นี่ยังสมัครเด้ เขาบ่ให้เขาบ่เอา
เพราะว่ามันต้องให้เราปิด Wi-Fi แล้วก็สมัคร
ให้พ่วงนำของผู้อื่นก็บ่ได้เด้
สมัครแม่
เน็ตแม่อิหยังเกาะ
อิหยัง
ดีแทคแม่นบ่ของแม่
ดีแท้
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นบ่
พี่นีเมียฝรั่ง
ดีแท้
nsp Channel ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่นีไปแล้วนะคะ คลิปละคำพี่น้องค่ะ คลิปละคำหูนะพี่น้อง หูภาษาฝรั่งเศสเขาว่า oreille oreille ถ้าหูสองอันก็ des les oreilles les oreilles จ้ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ พี่นีไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ส่งรักให้ทุกคนนะคะ ส่งความห่วงใยไปให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง nsp Channel กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ